ดื่มน้ำเก๊กฮวยหน่อยนะร้อนทุกคน
See that?
นี่จ้ะ
อืม ใส่ไหม
เดี๋ยวจะกินก็ใส่สิไม่กินก็ไม่ใส่ก็แค่นั้น ฮะชอบไหม
เน็กชอบ
นิกชอบเหรอ
เน็กชอบ
โอ้ชอบก็กินเข้าไป อ่ะดูมันสุกๆนะ
Make sure it's cooked though.
ไม่สุกนี่จะปวดท้อง
Or else, yeah, make sure it's
กินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มมานะ
อืม ไม่จิ้มเหรอจิ้มกับเผ็ดใช่ไหม
Huh?
พาหลานมาลองกินหมูกระทะมั่งชอบเว้ย happy <laughs> ชวนกินจากที่เกาะสีชังแล้วไม่เอาอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ ที่เกาะสีชังมีใช่ไหมฉันชวนกินแล้วไม่กินกันนะ บอกสนุกดีไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่เคย อ่ะกินกันไป
น้องเกมเอาเป๊ปซี่มาเติมให้พี่เขา
เออนั้นมันนะ
ชอบสิ
เหรอ
ชอบเน็กชอบมัน That's all. You dip it in ครับ
เชลซีกินได้ไหม
You're okay?
เห็นเขากินได้เขา happy กันเราก็
ของก็มีสองอย่างพี่
happy ไปด้วยเนาะ ถ้าเขาไม่ชอบเราก็
ก่อนมันมีสีขาว
<laughs> ไม่สบายใจใช่ไหมเห็นเขาชอบเราก็โอเค
ไม่มันแล้วแต่พริก บางทีมันก็เป็นสีส้มอะ ใช่แล้วก็สูตรตะนั่นนี่อย่าง
อืม
บ้าเดี๋ยวเขาแยกกันมาแล้วไม่ใช่สูตรตะนั่นเร็ว
It's
กินเลยอ่ะ
ก็ทำอย่างนี้สูตรตะนั่น
rice.
ป้าถึง เน่าเหรอ
เออ
ผักกาดขาวอร่อยนะทุกคน กรอบๆ ต้องรีบกิน ยายอยู่บ้าน
เดี๋ยวหมด
ได้แล้วเดี๋ยวยายเรียกหาทีนี้
หางอีกหางกุ้ง
ไม่กินหาง
อ๋อ
ดูจ้ะ
เดี๋ยวเอาหมูใส่ให้เห็นว่าเดี๋ยวเตา ดำ ไปดี
อร่อยดี
นี่ ลองอันนี้นะ
อร่อยก็กินเข้าไป
หมูเด้ง
ให้สุกๆนะ
โอ้ยเผ็ด
บรรยากาศบ้านๆนะทุกคน บรรยากาศบ้านๆแต่ร้านนี้คนเยอะนะ อยู่ติดริมน้ำน่านนะจ๊ะทุกคนร้านเนี้ยเขาก็เปิดมานานแล้วนะ คนเยอะ ต้องจองโต๊ะก่อนนะเนี่ย <laughs> หมูนุ่มๆค่ะ
เป็นเพราะอะไร
อืม อร่อยค่ะ ไม่ได้มานานแล้ว <laughs> ไม่ไกลจากบ้านค่ะ ไม่ไกลจากบ้านฉันนะ
เออไม่ปลาหมึกไอ้กีแมงชอบ
2 โล
ประมาณ2 กิโล2 กิโลขีด
You have your phone on yourself?
<laughs> ถึง
You have your phone on you?
มานะคะคุณปูนปูนครับ ปูนมานั่งรอนะจ๊ะทุกคน เขาสั่งเขา อะไรมาเนี่ยปลาหมึกอะไรฉันบอกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะตอนนี้ฉันไม่ชอบกิน <laughs>
You want more Pepsi? Or you want beer?
ตอนนี้กินหมูค่ะ
Here. Pepsi, yeah. Thank you.
อืม
Enjoy เลยนะคะ
อืมอืม เอ๊ะโอเคเปล่า โอเค อืมอืม ไข่แนนโอเคไหมไข่แนน
โอเคค่ะ
<laughs> ตัวสะดีดสะดิ้งอยู่เลยตัวเนี้ย <laughs> รวมญาติค่ะทุกคนน้องๆและหลานทั้งนั้นเนี่ยลูกหลานยายดอกไม้ทั้งนั้นเลยหลานบ้างเหลนก็มีนะเหลนยายดอกไม้นี่ก็เหลนนี่ก็เหลนนะคะ ยายดอกไม้มีเหลน8 คนนะทุกคน <laughs> เนาะฉันขี้เกียจปิ้งทุกคนฉันต้มโลดค่ะฉันชอบต้มนะคะสุกดีด้วยเนาะ แต่ปิ้งมันก็จะหอมกว่าใช่ไหม ฉันชอบใส่
ปิ้งก็อร่อย
เออ ฉันเป็นคนขี้เกียจปิ้งแล้วก็ต้องคอยกลับคอยอะไร <laughs> ฉันเหวี่ยงใส่หม้อเลยต้มเลยค่ะทีเดียว <laughs> สุกกินได้ใช่ไหม
เดี๋ยวบอกให้โทรหายายมันโทรเรียก
ตลอดนะจริงๆเรื่องจริงฉันไม่เคยต้ม <laughs> ไม่เคยปิ้ง ชอบกิน MK ไงไม่ต้องปิ้ง <laughs> อืม
Want some veggie?
หลานฉันชอบกินใหญ่เลยวะ
Any experience for you guys?
อืม
Yeah. ชอบเล็กชอบนะ
ชอบใช่ไหม
นี่ดูด้วยนะ
เออ <laughs> สนุกสนานกันใหญ่แกเอ้ย
คลุกเองอ่ะ
ดีใช่ไหมคลุกเอง
อืม
ใครจะกินอะไรก็เอา
แล้วก็อร่อย
นะคะทุกคนกินผักบุ้งฉันนะชาติก่อนเป็นเต่ามั้ง คุณไม้กรอบมาก ไอคนริมเนี่ยไอหมอนั่นน่ะไอคนนั้นก็เหลนในดอกไม้น่ะ
กลับเลย
And everybody have to be drunk.
กินอะไรเนี่ยกินเขามั่วเขาก็กินจะหมดแล้วนะเขาไม่กิน
กินไป
แต่มันห่างทำไมเอาไปทั้งอันเลย
ดื่มอีกแล้ว
ผู้ใหญ่ชอบนะพี่หนึ่ง
ฮะ
สนุกดี
ชอบสนุกน้องๆและหลานเขาชอบเขาสนุกแล้วก็โอเคเนาะทุกคน
fun yeah.
เขาบอกเขาชอบไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> หลานบอก enjoy ทุกคนแปลว่าอะไรนะ enjoy อะ <laughs> ลุงก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เนาะ เขาไก่ข่าวอร่อย วันนี้ไปอยู่โรงพยาบาลวันเลยอะอยู่กับยายอะ โอ้โห สรุปอะไรรู้ไหมทุกคน <laughs> ยายฉันอะ หมออีกคนบอกแขนหัก หมออีกคนบอกไม่หัก <laughs> เอ็กซเรย์นะโอ้ยจากผลเอ็กซเรย์หมออีกคนบอกไม่หักนะ
อือหือ เดียวขวดนึงเลยเนาะ
สรุป ไม่หัก
ปูน
ไม่รู้ว่าปูนนะ
กล้ามเนื้ออักเสบ
หืม
กล้ามเนื้ออักเสบ
คาบมันมีคราบหินปูนเกาะอยู่ไงแล้วทีนี้มันหินปูนมันก็อาจจะเสียดแทงได้ทำให้เสียวทำอะไรเงี้ย มันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ไงทุกคน คราบหินปูนนั้นนอกจากจะหยิบเอาหินปูนออกก็คือต้องผ่าตัดแต่คุณหมอเขาบอกว่าอะไรนะ ยายอายุเยอะแล้วไม่ผ่าตัดแล้วใช่ไหมมันก็จะต้องมีอาการอยู่อย่างนี้บ้างอะเจ็บๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็โอเคเห็นไหม
อืม
ลืมเลย ผ่านไป รับ
มาเดี๋ยว
เปรี้ยวๆหวานหวาน
เนื้อ
You know what, the veggies is good.
อืม อืม
ร้านกลับไปด้วย
happy มีความสุขกันดีค่ะทุกคนค่ะ
Fork is
นะคะ บรรยากาศร้านหมูกระทะทุกคน อู้ <laughs> มันไม่ใหญ่มากแต่อร่อยนะน่านั่ง <laughs>
เตรียมยาไว้
ต้องเตรียมยา <laughs> เออ
ยังมี
เดี๋ยวเวลาไปนู้นเดี๋ยวซื้อไป ซื้อแตงโมซื้อส้มไป
อะไรอ่ะ
ไปเขาค้อนะใช่ไหม
เราปอกที่นี่ก็ได้ปอกที่บ้านก็ได้ใช่ไหมแล้วก็เอาใส่คอนเทนเนอร์ไป
อืม อืม อืม
ก็มัวแต่ปิ้งให้เขากัน
อืมอืม
กำลังปิ้งของตัวเอง
กินจุ้งตัวน้อย
แค่นั้นนะ
You just want to take a little break.
อืม
ตัว นิดตัวน้อย
Take a break? Okay. Don't overdo it, honey.
But they're so good.
I know, but you
อร่อยอร่อยกันนะจ๊ะ ชักร้อนแล้วทุกคนเหงื่อแตก <laughs> มึนด้วยเนี่ย <laughs> มึนด้วยกินเบียร์ไปสองแก้วมึนเลยเหรอ โอ้โห ป่านนี้รอยายรอแย่แล้ว อืม อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริง
อร่อยจริง อร่อยจังค่ะทุกคน